ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเคล้าตำนาน สวัสดีคุณผู้ฟังครับ เรื่องเล่าเคล้าตำนานวันนี้ขอเสนอสุดยอดวรรณกรรมขนหัวลุกของครูเหมเวชกร วันนี้ขอเสนอตอนอ้ายบักสอย ชีวิตของชาวมาบโพได้สงบลง บ้านของยายแล้วก็ตาผมมีความสุขดี เมื่อผีทิดกล้าหยุดอาละวาด และทิดผิงที่มาตายในศาลากลางป่าช้าก็เงียบไป ผีทิดผิงไม่แสดงอะไรเลย ตายไปแล้วก็แล้วไป ทางตำรวจก็รับหน้าที่สืบสวนการตายอย่างลึกลับของทิดผิงไปอย่างที่มืดมัว บ้านเราก็อยู่อย่างสงบ ไม่มีวิญญาณผีมาสำแดงเดชอย่างที่แล้วอีก ฉะนั้นทางบ้านผมตาและยายก็เลยได้นิมนต์พระมาเทศน์ทุกวันตลอดพรรษา ชาวบ้านใกล้เคียงก็พร้อมใจกันมาฟังเทศน์ไม่ยอมขาด ในยุคนี้ผมเลยได้รู้จักกับพระอีกหลายองค์ พระองค์หนึ่งมาเทศน์ก็มีอีกองค์หนึ่งมาเป็นเพื่อนกันเสมอ เหมือนตอนจะกลับวัด พระท่านคุยเรื่องไปเที่ยวพระพุทธบาทสระบุรี ช่างสนุกจูงใจผมซะจริง เกิดมาได้ยินชื่อพระพุทธบาท แต่ไม่เคยคิดว่าในชีวิตจะมีโอกาสได้ไปนมัสการ พระท่านคุยให้ฟังช่างสนุกลึกล้ำ เป็นการไปทำบุญที่มีการผจญภัยทางใจและทางร่างกาย ต้องใช้ความอดทนและความแข็งแกร่งอยู่มากมาย ในเวลาที่เข้าไปเที่ยวในถ้ำ พระพุทธบาทนี้ชาวบ้านผมเขาถือว่าผู้ไม่มีบุญจะไม่สามารถเดินทางไปได้ เพราะทั้งหญิงชายหลายคนมาแล้วเคยตั้งใจจะไป นึกแล้วนึกอีกพอถึงกำหนดงานเป็นให้มีอันเกิดไม่ได้ไปทุกคราวจนแก่จนเฒ่า ฟังพระท่านเล่าหัวใจผมกระวนกระวายนัก คุณเชงกับคุณอั้นท่านเคยว่างานพระพุทธบาทปีนี้ท่านจะไปอีกทั้งสององค์ แล้วก็จะไปอย่างนักท่องเที่ยวไกลๆหรือพระธุดงค์ไกลๆ จะถือเอาว่าพระพุทธเจ้าสร้างขามาให้ ก็จะใช้ขาทั้งสองข้างเดินไปจากวัดนี่แหละ และให้ไปถึงพระพุทธบาทจะให้เป็นกุศลอลังก้า พี่พุกก็เคยพูดขึ้นว่า จะแปลกอะไรล่ะคุณ พระธุดงค์ท่านไปได้น่ะ ทำไมเราจะไปไม่ได้ล่ะ เออ จริงของคุณเชงรับเห็นด้วย แต่เราจะไม่ไปกันมากองค์ และจะไม่มีพิธีธุดงค์ เราจะไปกันเฉยๆ ค่ำไหนนอนนั่น มีอาหารแห้งๆติดไปด้วยนิดหน่อย เพื่อที่จะไม่ให้เดือดร้อนต้องบิณฑบาตเขาอย่างพระธุดงค์ ตกเย็นจะหาหมู่บ้านเพื่อที่จะขอเขาอาศัยหลับนอนที่ลานบ้าน โดยเราจะมีเต็นท์อย่างทหารติดไปด้วย คุณเชงอธิบายน่าฟัง มันเป็นการเดินทางชนิดทดสอบความอดทนของตัวเอง อย่างคุณเชงว่านั่นแหละสนุกดี คุณอั้นสนับสนุนการไปธุดงค์ ท่านไปกันมากองค์ ปักกลดที่ไหนที่นั่นก็มีคนมา ชาวบ้านมาหา อาหารคาวหวานมาถวายมันดูง่ายไป อย่างเราจะไปกันเนี่ย ไปอย่างคนธรรมดา เดินทางไป ถ้าใครทดสอบความอดทนสมัครไปด้วยก็ยังได้นา ลองกันดูบ้างไหมล่ะ คุณอั้นหยุด คุณเช้งก็เลยพูดต่อว่า ปีนี้เนี่ย ไปแน่ เราไปอย่างไม่รบกวนผู้ใด จะมีอาหารติดไปพอเดินทาง ถ้าอาหารหมดเราก็บ่ายหน้าเข้าหมู่บ้านที่มีร้านขายของ ซื้อให้พอแล้วก็เดินทาง ทำอย่างนี้จนถึงได้นมัสการพระพุทธบาท ผมรู้สึกศรัทธานัก จะขอเป็นศิษย์ติดตามไปด้วย จะขออนุญาตตาและยาย ขอให้ถึงพระพุทธบาทสักทีในชีวิต และรู้สึกว่าเงินทองเท่าที่ตายายให้ไว้บ้างที่ช่วยงานนาของแกผมก็ยังพอมีอยู่ แล้วการเดินทางอย่างที่ว่ากันนี้ก็ไม่มีการใช้จ่ายอะไรมากนัก จะกินจะอยู่จะทำอะไรก็ทำอย่างชาวป่าทั้งนั้น ตาได้ออกความเห็นว่าการย่นหนทางซะตอนต้นก็คือเดินจากบ้านเราไปขึ้นรถที่บ้านภาชีจนถึงท่าเรือพระพุทธบาท แล้วจึงเดินทางจากที่นั่นค่อยผ่อนคลายความหนักลงไปบ้าง ครั้นถึงฤดูนมัสการพระพุทธบาท ผมได้ขออนุญาตตากับยายแล้วก็ตกลงกับพระท่าน ผมเตรียมตัวอย่างง่ายๆ เพราะมันอยากไปมากกว่าอยากจะสวยอยากงาม แม้แต่เพียงกางเกงขาก๊วยสักตัวก็เอาดี ผมมีย่ามใหญ่ มีเสื้อผ้าไปบ้างพอควรพอมีเปลี่ยน หาได้รองเท้ายางที่จะใช้ย่ำ ส่วนคุณเชงคุณอั้นน่ะท่านเตรียมเต็มที่ มีเครื่องใช้หลายอย่าง ท่านมีเต็นท์ที่ทำเองแบบทหาร ถ้ากางแล้วจะนอนได้3 คน คุณเช้งเป็นเชื้อจีนจึงพอมีเงินจะหยิบจะฉวย เรื่องผมกับเจ้าแฟงนั่น แต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้มันเหมือนหน้ามือและหลังมือ แต่ก่อนเจ้าแฟงจะขาดผมไม่ได้ และผมก็จะขาดมันไม่ได้ เมื่อคราวผมไปอยู่กรุงเทพกับน้าเกียรติ เจ้าแฟงร้องไห้ ผมก็ร้องไห้ ตั้งแต่ที่พี่พุกออกจากทหารมาอยู่บ้าน เจ้าแฟงก็ชักจะสนิทกับพี่พุก เพราะว่าพี่พุกพูดเก่ง รูปร่างก็สวยเก๋ ผิดกับผมที่เหมือนควาย สังเกตว่าผมจะไปพระพุทธบาทเนี่ย ไม่เห็นเจ้าแฟงจะสนใจ คล้ายๆว่าไม่ไยดีในการไปอย่างทรมานกายอย่างนั้น ผมกับพระได้ออกเดินทางกันตอนบ่าย มุ่งหน้าไปทางหนองตาโล่ แล้วจึงตัดเข้าบ้านภาชี ผมดีใจและคึกคะนองเต็มที่ เดินตามหลังพระอย่างอารมณ์แจ่มใสแทบจะร้องเพลงเลยก็ว่าได้ เราเดินกันอย่างไม่ลดละ ทั้งพระและผมได้มายึดเอาสถานีบ้านภาชีเป็นที่พักกายในคืนนั้น คอยรถไฟวันพรุ่งนี้เราจะหาที่นั่งได้ดีและอาจจะนอนได้บ้างถ้าเกิดง่วงมากๆ หน้างานพระพุทธบาทอย่างนี้ที่สถานีบ้านภาชีจะมีคนมาเดินทางไกล เดินทางมาคอยรถอย่างเรามากเหมือนกัน ครึกครื้นพอใช้ได้ มีร้านค้าขายขนมอยู่บ้าง ซึ่งตัวผมเองนั้นก็พึ่งพาขนมยาท้องเข้าไว้ ส่วนพระท่านหมดหนทางพอพึ่งได้ก็แค่กาแฟเท่านั้น ก็ซดกันไป ระหว่างซดกาแฟ ท่านก็พูดคุยถึงถ้ำมหาสนุก และก็เรื่องพี่พุก กลาง ฟังดูแล้วขนลุก อยากจะถึงซะเร็วๆตามที่ท่านพูดนั้น มันช่างดูสวยงามตระการตา ไปตามธรรมชาติและน่าสนุก ผมเกิดมาเป็นตัวตนยังไม่เคยเข้าใกล้ภูเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว เคยเห็นแต่ไกลๆจากท้องทุ่ง ดูไปเป็นทิวน้ำเงินแก่คล้ำๆอยู่ขอบฟ้า แต่ต่อไปจะได้ขึ้นเขาจริงๆละ เข้าถ้ำบ้างละ จะได้กลับมาคุยให้ฟังสำหรับคนทางบ้าน พอรุ่งขึ้นเราสามคนได้ขึ้นรถไฟมาลงที่ท่าเรือพระพุทธบาท ผมตื่นเต้นพูดไม่ถูก ดูผู้คนช่างคึกคักเอาการ รถไฟสายเล็กของพระพุทธบาทน่าดูมาก เป็นรถคันเล็กๆ ไม่มีตัวถัง มีม้านั่งกันโล่งๆ มองเห็นกันสนุก อย่างกับว่าไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนาะ เธอก็มองเห็นฉัน ฉันก็มองเห็นเธอ โปร่งไปทุกคันรถ น่าสนุก แต่เราไม่มีเรื่องจะขึ้นกับเขา เราจะใช้กำลังความแกร่งกล้า เดินไปสู่ทางทุรกันดาร เสียงรถไฟสายเล็กเปิดหวีดเสียงยาวเสียงถี่เป็นการเรียกร้องให้เร่งไปซื้อตั๋ว หรือเป็นการโฆษณาการเที่ยวป่าดงพงพี บรรดาคนที่อยู่ในที่นั้นต่างก็ใจเต้นตูมตาม อยากจะรีบขึ้นนั่งรถ พระฉันเพลเรียบร้อย ฉันกาแฟเรียบร้อย ผมก็กินข้าวกลางวัน แล้วก็ซื้ออาหารแห้งพร้อมมูล แล้วก็ต่างบ่ายหน้าออกจากสถานีรถไฟเล็ก มุ่งหน้าไปยังขุนเขาของพระพุทธบาทที่เห็นอยู่ไกลลิบๆ การเดินทางในครั้งนี้เป็นการเดินทางแบบเดาสุ่ม โดยมีที่หมายอยู่หน้าหมู่ขุนเขาอันหนาแน่น เกิดขบขันกันพอดู คือเดินๆไปเกิดติดหนองน้ำลึกขวางหน้า ต้องเดินอ้อมป่าละเมาะ บางแห่งน้ำตื้นก็ต้องใช้เท้าเดินลุยข้ามเอายิ่งเดินไปก็ยิ่งไม่มีบ้านคน มีป่าบ้างทุ่งบ้างเป็นหย่อมๆ เสียงโพระดกร้องอยู่ยอดไม้วิเวกวังเวงใจ ได้เดินกันมาอย่างไม่หนักมากนัก เพราะมันไกลกว่าจะรีบไปให้ถึง จึงถ่วงเวลาเอาสบายๆตัว มันเป็นการชมป่าชมเขาไม่ใช่รีบร้อนอะไรนัก เราออกเดินจากสถานีรถไฟก็บ่ายแล้ว เมื่อมาวนเวียนติดหนองติดบึงบ้างก็กินเวลาอยู่พอสมควร เราเดินทางมาถึงตำบลอะไรเราไม่รู้ เห็นมีหมู่ไม้ครึ้ม แล้วก็มีกระท่อมชาวบ้านอยู่หลังหนึ่ง เราก็หันเข้าเพื่อขอที่พักกับเขาในที่ใกล้ๆบ้านของเขา ไม่ใช่เป็นการไปรบกวนนอนในกระท่อมเขา เราพบหญิงแก่เจ้าของกระท่อม หญิงแก่ร้องเชิญให้แวะกินน้ำกินท่าได้ เราก็เข้าไปเจรจาขอพึ่งพา เพียงจะกางเต็นท์ที่หน้ากระท่อมเท่านั้น ไม่รบกวนอะไรมาก พอตกตอนเย็นอากาศก็ชักจะเย็นลงมากๆตามฤดูกาล ผมจัดการเที่ยวเก็บไม้แห้งๆที่ร่วงหล่นในดงไม้อยู่เยอะแยะ จะเอามาคอยสุมกันหนาว เพราะว่าเราสามคนจะกางเต็นท์นอนกันกลางแจ้ง ผมรู้สึกสนุกใจพิลึก นานๆจะได้นอนกลางดินกินกลางทรายกันสักที นึกครู่นั้นเอง เวลาใกล้โพล้เพล้ก็มีชายหนุ่มไปไหนมา หอบอะไรต่อมิอะไรมาด้วย ยายแก่แกบอกอะไรหลายคำในเรื่อง เรามาอาศัยนอนหน้ากระท่อม ไอ้หนุ่มคนนั้นหันมามองเราแวบหนึ่ง แล้วก็ไม่สนใจอะไรอีก ก้มหน้าก้มตาเก็บข้าวเก็บของแขวนบ้างห้อยบ้าง ตากน้ำค้างบ้าง ตามเรื่องของเขาในขณะนั้น ก็มีเจ้าหมาตัวหนึ่ง เป็นลูกหมาขนดำจนแทบมืด เมื่อมองเห็นเจ้าหนุ่มคนนั้น หมาตัวนี้ก็วิ่งเข้าหาด้วยความจงรักภักดี พันหน้าพันหลังร้องงีดงัดไป เจ้าหนุ่มก็เตะกระเด็นอย่างไม่ไยดี แต่รู้สึกว่าค่อนข้างจะแรง เพราะว่าเจ้าลูกหมานั่นกระเด็นไปอย่างตะกร้อ เจ้าลูกหมาร้องลั่นไปยืนตัวสั่นอยู่ห่างๆ พอคะเนหายเจ็บก็ปาดเข้ามาอีก พันหน้าพันหลังตามเคย คราวนี้เจ้าหนุ่มคนนั้นโมโห ถึงกับกระทืบเจ้าหมาน้อยชักพลาดๆ ผมใจหายวาบ ไม่คิดว่าจะเห็นการกระทำอย่างนั้น มันคงกระทืบซ้ำอยู่อย่างนั้น หมาก็ชักไปชักมา พระกับผมต่างมองหน้ากัน ผมหุนหันเดือดใจ แม้แต่จะยังเด็กแต่เชื่อกำลังตัว ผมจะเข้าไปชกซะให้สาสม คุณอั้นจับแขนผมไว้ และข้อร้ายที่สุดไอ้หนุ่มนั่นมันมีดาบสะพายอยู่ ผมได้สติก็ชะงัก ยายแก่นั่นก็ประหลาดนัก แกมองดูการกระทำของไอ้หนุ่มนั่นเฉยๆ ไม่ได้ร้องห้ามอะไรเลย เหมือนชีวิตหมานั่นเป็นมดเป็นปลวก ทั้งพระสององค์ก็มีสีหน้าโกรธอยู่มากไปจากที่นี่ดีกว่า ขืนอยู่ที่นี่นะ ผมว่าสึกจากการเป็นพระแน่ คุณอั้นพูด ดีเหมือนกันเรามาทำบุญเนี่ยจะกลายเป็นฆ่าคน คุณเช้งพูดตอบ แล้วเราก็รีบช่วยกันเก็บข้าวเก็บของเข้าที่ จะหิ้วจะหามต่อไป ยายแก่หลบหน้าเข้ากระท่อม ไอ้หนุ่มก้มหน้าทำอะไรของมันยังไม่สนใจกับเรา เจ้าลูกหมานั่นนอนตายตัวเหลว เราออกจากที่โดยไม่ได้ร่ำลา มันรับแขกแบบนี้จะไปลามันทำไม เราไม่ใช่แขกธรรมดา เราเป็นแขกพระสงฆ์แท้ๆ มันรับแบบนี้อยู่ร่วมอะไรกับมัน ไอ้หัวใจยักษ์ไอ้หัวใจมาร ตั้งแต่เกิดมาเป็นคน ก็ไม่เคยเห็นใครที่ใจสัตย์เยี่ยงนี้ เราเดินไกลจากที่เก่ามาแค่ไหนก็ไม่รู้ เพราะไม่อยากจะเหลียวไปดูให้ซวยลูกตา ข้างหน้าเรามีดงไม้ใหญ่มืดๆอยู่ มีกระท่อมใหญ่ปลูกแบบโรงนา ใช้พื้นดินเป็นพื้นบ้าน มีคนอยู่มากคน จุดใต้จุดคบสว่างอยู่ เราจึงเซเข้าไป เขาเห็นมีพระเข้า ต่างก็ยกมือไหว้และก็รับรองกันวุ่นวาย พระได้เล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้ชาวบ้านนั้นฟัง ตั้งแต่ต้น ทุกคนหน้าตาตื่นต่างมองหน้ากัน และในขณะนั้นก็มีชายที่มีอายุคนหนึ่งถามว่า อ้ายบักสอยมันกระทืบลูกหมาดำนั่นใช่ไหมขอรับ ชายคนนั้นถาม และเราสามคนตอบออกไปโดยไม่เฉลียวใจว่า ทำไมคนบ้านนี้เขาถึงถามเราอย่างนั้น ในเวลาต่อมาไม่นานนัก ทั้งหญิงทั้งชายก็เชิญเราเข้ากระท่อม ใครผ่านมาที่บ้านนั้นอ้ายบักสอยก็ทำอย่างนั้น หญิงคนหนึ่งพูด แล้วอีกหลายคนก็หัวเราะกันขึ้น มันเป็นเรื่องประหลาดซะแล้ว บ้านไอ้หนุ่มนั่นต้องเป็นอย่างไรซะแล้ว ตอนแรกชายสูงอายุถามเราถึงไอ้หนุ่มกระทืบลูกหมาดำ เราก็น่าจะเอะใจอยู่แล้ว แต่อารามที่อยากจะเล่าเรื่องให้เขาฟัง ก็พูดไปตามเรื่อง แต่พอแม่หญิงนี่พูดขึ้นมาอีกอย่าง ผมชักเอะใจมองหน้าพระ และพระก็มองหน้าผม นานมาแล้วเจ้าค่ะ ใครผ่านแวะบ้านนี้มันก็ทำอย่างนี้ทุกที ผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น ท่านนอนกันในนี้ดีกว่านะ โอ้ย แถวนี้เขารู้กันกลางคืนน่ะ ไม่มีใครผ่านไปบ้านไอ้สอยหรอก เอ๊ะ มันยังไงกันละโยม บ้านนั้นเนี่ยไม่มีคนครับ ตาคนนั้นพูดแล้วก็หัวเราะ ไอ้บักสอยกับยายเนี่ยมันตายมานานแล้ว กระท่อมนั้นเนี่ยมันเป็นกระท่อมร้างนะขอรับ ใครผ่านไปผ่านมาทางนั้นมันก็กระทืบหมาดำตัวนั้นทุกที ผมสะดุ้งทั้งตัว หัวใจวูบขนหัวลุก คุณเช้งและคุณอั้นตาค้าง อ้าว ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าพวกฉันโดนเข้าละสิ คุณอั้นร้องถาม เจ้าค่ะ เอาเข้าทุกคนแหละค่ะ ถ้าเข้าไปในที่ของเขา หญิงแม่ลูกอ่อนพูดขึ้น พวกเราทุกคนต่างตะลึงนิ่ง มองหน้ากันแล้วถอนใจยาว ดีที่พวกเราตัดสินใจเข้ามานอนกันซะในกระท่อมตามที่เขาได้เชิญเรา ถ้ากางเต็นท์นอนข้างนอกกระท่อม ยามดึกเราจะพบอะไรอีกก็ไม่ทราบ เท่าที่พบมาแล้วใครจะนึกว่าพบดังนั้น แม้เรานี่เป็นพระแท้ๆมันยังหลอกเราได้ คุณอั้นว่า พระอย่างเราไม่ใช่หมอผี มันก็ไม่กลัวเรานะสิ คุณเช้งพูดแล้วก็หัวเราะแบบแห้งๆ เรื่องผีแล้วก็พระเจ้าอะไรก็เถอะมันเอาทั้งนั้น คนแก่พูดแล้วก็หัวเราะ ก็เลยหัวเราะกันไปเป็นเรื่องสนุกด้วยกัน คนในกระท่อมคนหนึ่งได้จัดการต้มน้ำร้อน แต่ที่ย่านนั้นไม่มีใบชา เขาจึงเด็ดใบอะไรไม่รู้มาให้ ปิ้งไฟหอมฟุ้ง เอาชงน้ำแทนใบชา เขาถวายพระ พระท่านก็ฉันตามศรัทธา นั่งไปนึกไปผมก็ยังขนลุก เมื่อตอนอ้ายบักสอยกระทืบลูกหมาดำนั้น ผมอยากจะเข้าไปต่อยมัน โดยเชื่อเป็นล่ำเป็นสันว่าตัวเองมีกำลังและแข็งแรง แต่เข้าไปต่อยจริงๆ ผมจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ เพราะนั่นมันไม่ใช่คน ดีแต่ระงับใจไว้ได้ เจ้าของบ้านได้คุยอะไรต่ออะไรกับพวกเราเป็นอันดี พวกเด็กๆเล็กๆห่วงนอนก็นอนกันไป พวกผู้ใหญ่ก็ยังคงคุยกันไป และเขาแนะทางเดินให้เราว่าควรจะยึดแนวทางรถไฟสายเล็กนี้ เดินไปจะพบสถานีอีกหลายสถานี แล้วจะผ่านศาลเจ้าพ่อเขาตก ที่ตรงนั้นรถไฟจะหยุดให้คนไหว้เจ้าพ่อกัน มีดอกไม้ ธูปเทียน จำหน่าย เมื่อถึงศาลเจ้าพ่อแล้ว จะไม่เดินตามทางรถไฟก็ได้ เดินตามทางป่าละเมาะ แล้วก็ทุ่งบ้าง ละเมาะบ้าง เป็นทางลัดเข้าพระพุทธบาทเลย เดินไปก็จะสวนทางกับผู้ที่มาจากเขาพระพุทธบาท จะผ่านศาลเจ้าพ่อไปสู่ถ้ำมหาสนุกแล้วก็พุกลาง เราเดินสวนทางกับพวกนั้นก็จะถึงพระพุทธบาทเอง ทั้งพระและผมต่างจดจำทางที่เขาแนะไว้อย่างแม่นยำเป็นอย่างดี เราคุยกันจนรู้สึกง่วงก็เลยหลับไปเพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางมา ตื่นขึ้นเอาสว่างแสงอาทิตย์จ้า พอลืมตาหายง่วงดีแล้ว ผมก็กลับตกใจถึงกับสะดุ้งทั้งตัว เพราะว่ากระท่อมที่เรานอนอยู่นั้นเกิดความผิดแผกไปซะแล้ว ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากเราสามคน ผู้คนทั้งหมดที่เราคุยกันเมื่อคืนไม่มีเลย เงียบเฉียบ ข้าวของอะไรก็ไม่มี แสงอาทิตย์ลอดหลังคาลงมาแจ่มจ้า แหงนขึ้นดูจึงเห็นว่าไม่มีแฝกหรือจากมุงหลังคาเลย มีแต่เถาไม้เลื้อย ฝากระท่อมก็มีบ้าง ไม่มีบ้าง มันก็คือกระท่อมร้างนั่นเอง ทั้งพระและผม เมื่อดูสถานที่ที่เรานอนจนทั่วแล้วก็มองตากันนิ่งงันพูดไม่ออก พื้นที่ที่เรานอนก็มีต้นหญ้า แล้วก็ไม้เลื้อยอื่นๆเต็มไปหมด อะไรกันเนี่ย เราถูกผีหลอกซ้ำสองทีเดียวหรือ เราไม่มีแก่ใจจะนั่งอีกแล้ว รีบเก็บข้าวของ รีบกันจนอุตลุด ไม่พูดไม่จาอะไรกันอีกเลย เราออกเดินทางกันไปโดยยึดแนวทางรถไฟจากคำผีบอก จนถึงสถานีหนึ่ง มีคนบ้างพอสมควร เพราะรถไฟจากท่าเรือยังไม่มา ยังเช้าเกินไปพวกร้านอาหารเพิ่งจะต้มจะแกงสุก จึงจัดการเรื่องซื้ออาหารถวายพระ ผมก็นึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ชะตาเรานี่ไม่ดีจริงๆ ถูกผีหลอกได้ถึงสองหน แต่ครั้นนึกไปคิดไป แล้วก็ตามที่ลูกตายังจดจำได้ ดูว่าเราถูกผีหลอกหนเดียวนั่นเองไม่ใช่ถูกหลอกสองหน อย่างที่เรานึก เพราะตอนที่เราออกจากกระท่อมมาเนี่ย ผมมองดูว่ามันเป็นลักษณะของกระท่อมไอ้บักสอยนั่นเอง แต่เราทุกคนคิด เราออกจากเมื่อคืนแล้ว เกิดความไม่พอใจให้ไอ้บักสอย และไปพบกระท่อมใหม่ และได้พักที่นั่น ที่แท้มันเป็นกระท่อมของไอ้บักสอยนั่นเอง มันหลอกให้เรารู้สึกว่าเราจากไปแล้ว ไปนอนในกระท่อมใหม่ ผมคิดได้ดังนี้จึงพูดให้พระทั้งสองฟัง คุณเช้งพยักหน้าเลยพูดว่า ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละนะ เพราะว่าลักษณะต่างๆ มันก็ลักษณะกระท่อมไอ้สอย แต่ทำไมเราว่าเราเดินออกห่างไปมาก จึงพบกระท่อมใหม่ จะออกมาตอนเช้าเนี่ย ชักจำได้ว่านี่มันที่เก่านี่หว่า พอคุณเชงพูดจบ คุณอั้นก็เอามือตบท้ายทอยตัวเอง ผมจะพูดแล้ว แต่เกรงว่าตัวเองจะตาฝาดไป คุณอั้นพูดกับคุณเช้ง เพราะว่าราวไม้ที่ปักอยู่หน้ากระท่อมที่เราเห็น อ้ายบักสอยมันเอาอะไรขึ้นตากขึ้นผึ่ง มันก็มีอยู่เหมือนเดิม จริงครับ อะไรอะไรมันก็เป็นของอ้ายบักสอย ต้นหมากรากไม้ก็ยังมีที่เดียวกัน ผมว่า เมื่อเสร็จอาหารแล้วเราก็เดินทางตามที่ผีบอก เลาะไปตามทางรถไฟจนถึงตำบลเจ้าพ่อเขาตก เราก็แวะเข้าไปที่ศาล ผมทำการสักการะบูชาคนเดียว พระท่านไหว้บูชาใครไม่ได้ นอกจากพระพุทธเจ้าองค์เดียว เรานั่งกันแถวๆนั้นจนเห็นคนเดินทางมาจากพระพุทธบาท เพื่อจะผ่านไปถ้ำมหาสนุก เราสามคนก็เลยถือโอกาสเดินสวนทางกับพวกนั้นเข้าพระพุทธบาท ดีกว่าจะเดินสุ่มไป เพราะว่าเราเดินมามากแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ ครั้นเราเดินสู่ลานพระพุทธบาทแล้วผมก็ตื่นเต้นนัก ผู้คนมากมายมีร้านมีรวงเต็มไปหมด คนเดินกันขวักไขว่ซื้อของกินบ้างตามร้านอาหารบ้าง มีทั้งร้านปลูกขึ้นและร้านที่แบกับดิน น่าสนุกตื่นใจ มีทั้งชาวบางกอกและชาวบ้านนอก ทั้งจีนและลาวอึงคะนึงไปหมด เราเข้าหาร้านอาหารให้พระฉันเพล แล้วก็เข้าวัดพระพุทธบาท หาน้ำอาบเรียบร้อย นั่งพัก ทอผ้าอาบน้ำ แล้วก็พับใส่ย่าม เที่ยวที่ใกล้ๆตามที่พระสององค์ท่านชำนาญทาง วันรุ่งขึ้นก็เดินทางกลับโดยรถไฟ นั่งมาลงบ้านภาชี และเดินเท้าเอากลับมาที่บ้านมาบโพเท่านั้นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวรรณกรรมขนหัวลุกของครูเหมเวชกร หากผู้เล่าขาดตกบกพร่องในการเล่าประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ ขอขอบคุณที่ให้การติดตามและรับฟัง แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ